ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์ทวิตเตอร์กันเนาะเดี๋ยวเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ hm.com กันเนาะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามกันได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกที่ตรงหน้าต่างตรงนั้นนี้กันไปได้เลย อ่ะหลังจากได้ทำการสมัครกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้ หรือจะมาสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ตรงหน้านี้เราก็สามารถที่จะเลือกทำการสมัครกันมาได้เนาะก็จะมี2ช่องทางในการสมัครเราก็สามารถที่จะเลือกและทำการสมัครกันได้ หรือหากท่านผู้ชมคนไหนที่ได้สมัครกันไปได้แล้ว หรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งาน ในส่วนที่เราได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในเว็บไซต์ hm.com กันเนาะในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้มีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับเราได้สามารถจะบริทำการกันได้ หรือว่าจะมียอดเงิน ที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้สำหรับเราที่จะมาทำการในสื่อต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือหากสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่มาทำการ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะเพียงแค่ได้กดเข้ามาเลยที่ส่วนหน้าต่างกับเติมเงินที่หน้าต่างตรงนั้นนี้เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้กับเราสามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันได้ แล้วก็แถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าช่องทางพอได้ขึ้นช่องทางก็มาเป็นอย่างนี้สามช่องทางเราได้สามารถที่จะเลือกไปทำการเติมเงินกันได้ หากใครเกิดสนใจที่จะเติมเงินช่องทางไหนหรือว่าจะสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินก็ให้สามารถที่จะเลือกไปได้เลยในการเติมเงินตามช่องทางนี้หรือหากใครที่เติมเงินไปได้แล้วแล้วก็มียอดเงินอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ได้ตัวหน้าต่างของเว็บไซต์ทีนี้เราก็มาเริ่มบนหมวดแล้วก็บริการที่เราต้องการเราทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดกลับไปที่หมวดหมู่เดี๋ยวเราก็เลือกหาดูในส่วนของหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวทวิตเตอร์หรือว่าแพลตฟอร์ม X เราก็เลือกหาดูเนาะก็ได้อยู่แถวๆนี้เลยก็ได้อยู่ตรงนี้ให้เราได้กดกันไปเนาะอ่ะกดไปได้เลยมาเรื่อยๆกันได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้เราก็เลือกบริการบริการก็ได้มีแบบนี้เราก็ขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็ให้กดกันไป อ่ะแล้วก็พอเลือกกันได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้เราได้กดกลับมาเนาะที่ในส่วนทวิตเตอร์เราเพื่อมาทำการสมัครลิงก์ แล้วก็ได้ลิงก์ทวิตเตอร์แล้วกันมาแล้วทีนี้ให้เอาลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มไม่ได้เลย แล้วได้แต่ทำลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้ทีนี้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วในการสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูได้ไปแบบนี้และแถมในการสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูออเดอร์กันได้ด้วยแค่ได้กดทำมาที่ตรงนี้ที่คำว่าประวัติการซื้ออ่ะเพียงแค่ได้กดทำมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างประวัติการซื้อตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างเหมือนกันแจ้งบอกด้วยแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้เลยอย่างเมื่อกี้ที่ทำการเพิ่มยอดไลค์กันไปเนาะเขาก็แจ้งบอกสถานะกันมาว่าเราดำเนินการแล้วก็ตอนนี้เขาได้แจ้งบอกกับปีก่อนได้เลยกับผู้ไม่ต้องมาใจร้อนหรือหากท่านผู้ชมคนไหนได้สั่งซื้อกันไปหรือว่าได้ทำการกันไปหรือว่ากำลังดำเนินการกันอยู่ในตัวเว็บไซต์ตอนนี้ แต่ว่าเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงในด้านการใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ไปก่อนได้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะพอได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนของตัวหน้าต่างตัวด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาและแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหากันได้ที่ได้กดเข้ามาไปที่ในส่วนตรงด้านนี้ของตัวแล้วคราวนี้เราก็ไปพิมพ์หัวข้อ และก็ข้อความตัวด้านนี้กันไปแล้วก็ปล่อยให้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วแล้วกดส่งตัวเพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแก้และติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินก็ได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หากท่านผู้ชมเกิดสนใจอยากจะแก้ปัญหาหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินหากว่าใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาและขัดข้อง ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานในส่วนตัวด้านนี้ไปเลย หรือว่าใครที่ได้ใช้งานอะไรไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงแต่ว่าเกิดสนใจอยากจะลองให้เพื่อน และก็คนรู้จักของเราเขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามดูหรือว่าอยากจะลองแนะนำให้ใครเข้ามาใช้งานตามดูเนาะเราสามารถที่จะแนะนำให้คนอื่นเขาเข้าไปใช้งานตามเรากันได้ง่ายแค่ได้กดทำมาให้ตรงนี้ได้คำว่าแนะนำเพื่อนอ่ะแล้วพอได้กดทำมากระที่ส่วนหน้าต่างด้านนี้ทีนี้เราจะแนะนำเพื่อนก็ง่ายแค่ได้กดทำมาแล้วก็คัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้ ไปส่งให้เพื่อนแล้วก็คนรู้จักของเราแล้วก็เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาได้ที่ตัวเว็บไซต์ตัวนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนและก็คนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามมันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หากเกิดสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานเราก็ลองเข้ามาใช้งานในส่วนตรงหน้านี้แล้วคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยอ่ะหรือว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลายังไงเดี๋ยวเราก็จะลองกลับไปดูกันได้ในส่วนของยอดไลค์ของเรากันดีกว่าว่าเขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นไงอ่ะเป็นเรื่องของเดือนมีที่13เดี๋ยวเราจะลองยิงหน้าจอเช็คกันดูว่าเขาขึ้นมาหรือยัง แล้วกันนี่เลยเนาะหลังจากที่เราได้ซื้อกันไปเราก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสทวิตเตอร์เราเขาได้กำลังจะเพิ่มมาถึง97เป็นที่แล้วแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาจาก73เพิ่มมาตอนนี้เป็น106แล้วเนาะก็แล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อใครดูกันแล้วเกิดสนใจเดี๋ยวจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้าทำตามแล้วก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไปให้อยู่แล้วในตัวของวิดีโอก็ได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้าทำตามกันได้เลย วิธีการขั้นตอนก็ไม่ได้ยากและแถมอยากที่จะใช้งานเพิ่มยอดไลค์อยากให้มีการมองเห็นว่ายังไงก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานเข้ามาทำตามกันได้เนาะอ่ะสนใจหรือว่าอยากเข้ามาดูกันก่อนได้เลย แล้วถ้าหากใช้งานกันไปเกิดมีปัญหาก็ยังให้สามารถที่จะแจ้ง และติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ในส่วนของตัวที่ได้ตอบกันไป แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยหากว่าวันนี้ผู้เรียนศึกษาสามารถไปต้องขอกันด้วยหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจได้ดูถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับในการรับชมและในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ